ยังคงเป็นที่สงสัยของสังคมนะคะถึงสาเหตุการเสียชีวิตของบุ้งเนติพรตามที่กรมราชทัณฑ์เผยสาเหตุเบื้องต้นจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันโดยเฉพาะทนายความประจำศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนที่มีการตั้งข้อสังเกตไว้หลายอย่างมีอะไรบ้างไปติดตามกับนุช NATION STOry ค่ะ
ผมก็กังวลใจว่าในเช้าเมื่อวานเนี้ยเกิดอะไรขึ้นกับบุ้งพยานปากสำคัญก็อาจจะเป็นคุณทานตะวันเพราะแกก็อยู่ด้วยกันเตียงใกล้เคียงกัน บุ้งสิ้นสติไปหมดสติไปกี่โมงและมีการรักษาพยาบาลถูกต้องไหมมีหรือเปล่าและมีและถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งมันพวกนี้มันจะต้องมีภาพกล้องวงจรปิดตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมอย่างน้อยที่สุด มีรายงานแพทย์อยู่แล้วก่อนหน้านี้เคยพาเขาไปรักษาที่ไหนหรือไปห้องไหนอะไรต่างๆหรือเปล่าครับอาหารที่กินหรือว่ายาที่ให้ในแต่ละวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยใครเป็นคนให้และเป็นยาอะไร ซึ่งมันก็รายละเอียดพวกนี้มันจะอยู่ใน paper ซึ่ง ซึ่งมันทำลายได้ก็นี่ก็คือเรื่องกังวลใจอยากให้ ท่านรัฐมนตรีมีคำสั่งเด็ดขาดให้ให้รวบรวมพยานหลักฐานแบบนี้ไว้ให้คนกลางเข้าไปตรวจสอบ
ทนายกฤษฎางค์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนยังเผยกับสื่อว่าไม่เชื่อการแถลงข่าวของกรมราชทัณฑ์เลยและยังมีข้อสงสัยต่างๆมากมายโดยเฉพาะการนำตัวบุ้งส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติใช้เวลาถึงสองชั่วโมงแถมยังตั้งข้อสังเกตว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีประสิทธิภาพในการรักษาผู้ป่วยมากน้อยแค่ไหน
เข้าไปก็ประกาศอดอาหารโดยญาติพี่น้องก็ไม่มีใครรู้หรอก คราวนี้เขาก็อาการทรุดหนัก จนกระทั่งวันที่น่าจะวันก็เข้ารักษาพยาบาลจนวันที่สี่เนี่ยมามาพักรักษาตัวที่เนี่ยแล้วพอร่างกายดีขึ้นก็ส่งกลับไปที่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ คือปัญหามันมีอยู่ตรงที่ว่า อาการหมดสติ ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเมื่อวานนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันมีการดูแลรักษาที่ดีหรือเปล่าเพราะเราเรียกร้องเสมอว่าอย่าเพิ่งเอาตัวกลับไปนะเพราะโดยศักยภาพของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยผมผมมองในฐานะผู้มีประสบการณ์กับลูกความที่ที่ที่ติดอยู่ที่นี่หลายคนนะว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดของงบประมาณทำให้เขาหรือเครื่องมือเครื่องใช้อะไรไม่เพียงพอและที่สำคัญก็คือที่แถลงว่ากินข้าวกินน้ำตามปกติแล้วปรากฏว่ามีค่าเกลือแร่ต่ำมันเกิดขึ้นได้ยังไงอันนี้เป็นปัญหาข้อที่สงสัยอ่ะคือการที่คนเราจะมีค่าเกลือแร่ต่ำเนี่ยเท่าที่ได้ศึกษามาทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือว่าคงจะต้องอยู่ในสภาพที่ร่างกายไม่สมบูรณ์ทำไมเวลาเด็กหมดสติไปแล้วหัวใจไม่ทำงานเนี่ยโดยศักยภาพของกรมและโรงพยาบาลราชทัณฑ์ดูแลไม่ได้ต้องใช้เวลาปั๊มหัวใจถึงนานกว่าจะส่งมาที่ธรรมศาสตร์ถึงถึงธรรมศาสตร์ประมาณเก้าโมงมั้งตามรายงานของแพทย์นะครับต้องใช้เวลาสองชั่วโมงทำไมไม่ตัดสินใจส่งก่อนหรือทำไมไม่สามารถรักษาพยาบาลได้
สิ่งที่น่าห่วงและน่ากังวลใจนักกิจกรรมทางการเมืองที่อยู่ในเรือนจำทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คนตนไม่ทราบเลยว่าพวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรอย่างตะวันที่ทราบว่าอยู่กับบุ้งในช่วงเวลาเกิดเหตุตอนนี้ก็มีอาการป่วยทั้งร่างกายและจิตใจจึงอยากให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่ดูเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะคิดว่าไม่ควรมีใครเสียชีวิตเพราะความคิดเห็นทางการเมือง
ความตายก็เป็นเรื่องปกติผู้คนก็ต้องตายอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่สมควรในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นการเมืองหรอกแต่มันเป็นประเด็นว่า มาตรฐานของรัฐ ซึ่งมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างคือผมไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องว่าจะต้อง ดูแลดีขนาดอดีตนายกรัฐมนตรีนะแต่ความหมายหมายความว่า คนมันต้องเท่ากัน
ประเด็นนี้ทำให้รังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เตรียมเสนอให้มีการพิจารณาผู้ต้องขังคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้ได้รับการนิรโทษกรรม เพื่อไม่ให้ผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง ซึ่งมีคดีผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต้องเสียชีวิตอีก ส่วนความคืบหน้าสาเหตุการเสียชีวิตของบุ้ง ติดตามต่อไปได้กับนุช NATION STORY ค่ะ